วิธีการชั่วคราวก่อนพิพากษา การคุ้มครองชั่วคราวก่อนพิพากษาแบ่งออกเป็นสามมาตรการ มาตรการที่หนึ่ง คือมาตรการในการคุ้มครองจำเลยตามมาตรา สองห้าสาม และมาตรา สองห้าสาม ทวิ เป็นมาตรการที่กฎหมายบัญญัติไว้เพื่อป้องกันหากโจทก์แพ้คดีและศาลพิพากษาให้โจทก์ชดใช้ค่าฤชาธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายดำเนินคดีแทนจำเลย จำเลยได้รับเงินดังกล่าวและสามารถบังคับคดีเพื่อรับเงินดังกล่าวได้อย่างแน่นอน กล่าวโดยละเอียดตามประมวลกฎหมายพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งหกหนึ่ง บัญญัติไว้ว่า คู่ความฝ่ายแพ้คดีเป็นผู้รับผิดชอบในชั้นสูงสุดค่าฤชาธรรมเนียมทั้งปวง ดังนั้น ในกรณีที่ศาลพิพากษาให้จำเลยชนะคดี โจทก์เป็นฝ่ายแพ้คดี และศาลกำหนดให้โจทก์ชดใช้ค่าฤชาธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายแทนจำเลย โดยมาตรา หนึ่งหกเจ็ด บัญญัติไว้ว่า คำสั่งในค่าฤชาธรรมเนียมนั้นให้ศาลลงไว้ในคำพิพากษาหรือคำสั่งชี้ขาด ดังนั้น ตอนที่ศาลจะมีคำพิพากษาหรือคำชี้ขาดหากมีพฤติการณ์ไม่น่าเชื่อถือ เมื่อโจทก์แพ้คดีแล้วโจทก์จะชำระค่าฤชาธรรมเนียมค่าใช้จ่ายย่อมมีสิทธิใช้ตามมาตรา สองห้าสาม หรือ สองห้าสาม ทวิ เพื่อให้ศาลมีคำสั่งวางเงินประกัน หรือหาประกันมา เพื่อให้ชำระค่าฤชาธรรมเนียมค่าใช้จ่ายดังกล่าวได้ มาตรการที่สอง คือมาตรการในการคุ้มครองโจทก์ตามมาตรา สองห้าสี่ มีหลักดังต่อไปนี้ หนึ่ง ตามประมวลกฎหมายพิจารณาความแพ่ง มาตรา สองห้าสี่ ในทางปฏิบัติในกรณีตามคำร้องของโจทก์ไม่เข้าหลักเกณฑ์ตามประมวลกฎหมายพิจารณาความแพ่งมาตรา สองห้าสี่ กล่าวคือ โจทก์เป็นคดีมโนสาเร่ตามประมวลกฎหมายพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งแปดเก้า หรือเมื่อพิจารณาถึงคำท้ายฟ้องของโจทก์แล้วหากโจทก์ชนะคดีจะบังคับตามคำขอคุ้มครองชั่วคราวที่ขอนั้นๆได้หรือไม่ถ้าบังคับได้ก็จะใช้วิธีชั่วคราวได้ ถ้ามีคำตกลงท้ายฟ้องไม่ได้ย่อมนำวิธีชั่วคราวนั้นๆมาใช้บังคับไม่ได้ตัวอย่างกรณีโจทก์ชนะคดีไม่สามารถบังคับคดีได้ ก็ให้คุ้มครองชั่วคราวไม่ได้ เช่น โจทก์ฟ้อง และมีคำขอท้ายฟ้องขอให้บังคับห้ามจำเลยก่อสร้างอาคารรุกล้ำ โดยที่คำขอท้ายฟ้องไม่มีคำขอเรียกเอาค่าเสียหายมาด้วย แต่โจทก์ยื่นคำฟ้องขอคุ้มครองชั่วคราวโดยยึดทรัพย์จำเลยตามมาตรา สองห้าสี่ วงเล็บหนึ่งก็ดี หรือโจทก์ฟ้องและมีคำท้ายฟ้องขอให้ศาลบังคับเรียกเงินตามข้อพิพาท แต่คุ้มครองชั่วคราวตามมาตรา สองห้าสี่ วรรค สาม โดยขอให้นายทะเบียนระงับการจดทะเบียนทรัพย์สินของจำเลย เช่นนี้ คำสั่งท้ายฟ้องและวิธีชั่วคราวไม่สอดคล้องกัน ศาลก็จะสั่งร้องโจทก์จำเลยชนะยกคำร้อง ค่าคำร้องให้เป็นพับ มาตรการที่สาม คือการคุ้มครองประโยชน์ระหว่างพิจารณาตามมาตรา สองหกสี่ เป็นมาตรการในการคุ้มครองความทั้งสองฝ่ายผู้มีสิทธิคุ้มครอง ประโยชน์ระหว่างพิจารณา กฎหมายให้คำว่าคู่ความทั้งโจทก์และจำเลยจึงมีสิทธิขอตามมาตรา สองหกสี่ แต่ผู้ไม่ให้ใช้ความในคดีจะคุ้มครองไม่ได้ ดังนั้น บุคคลภายนอกหรือบุคคลที่เป็นเจ้าหนี้ของจำเลย จะร้องขอคุ้มครองไม่ได้ กรณีที่ศาลไม่อนุญาตให้ผู้ร้องสอดเข้ามาในคดีผู้ร้องสอดจึงไม่มีสิทธิคุ้มครองตามมาตรา สองหกสี่ เงินที่วางไว้ตามมาตรา สองหกสี่ คู่ความมีสิทธิต้องมารับภายในห้าปีตามมาตรา สอง สามสองสาม การคุ้มครองตามมาตรา สองหกสี่ และการขอคุ้มครองในขณะคดีอยู่ระหว่างพิจารณาของศาล ซึ่งศาลชั้นต้น ศาลอุทธรณ์ หรือศาลฎีกาก็ได้ ดังนั้นคดีถึงที่สุดไปแล้ว คู่ความจะมาขอคุ้มครองตามมาตรา สองหกสี่ ไม่ได้ การที่ศาลมีคำสั่งจำหน่ายคดีชั่วคราว เพื่อรอฟังผลคำพิจารณาคดีอื่นมีผลเท่ากับคำสั่งให้เลื่อนการนั่งพิจารณามิใช่การสั่งจำหน่ายเสียจากระบบตามมาตรา หนึ่งสามสอง คดีจึงอยู่ในระหว่างพิจารณาจึงขอคุ้มครองตามมาตรา สองหกสี่ ได้ การคุ้มครองชั่วคราวตามมาตรา สองสามหก ขอให้ในกรณีฉุกเฉินได้ กรณีที่ศาลมีคำสั่งวางเงินต่อศาลตามมาตรา สองหกสี่ จำเลยจะวางหลักทรัพย์เป็นประกันก็หาได้ไม่ ข้อขอตามมาตรา สองหกสี่ นั้นต้องอยู่ในขอบข่ายแห่งประเด็นและคำขอบังคับคำร้องของโจทก์หรือประโยชน์ตามข้อต่อสู้ข้อเถียงของจำเลยที่ยกขึ้นอ้างในคำให้การคู่ความจะให้ความคุ้มครองนอกเหนือจากนั้นไปไม่ได้ เพราะการคุ้มครองตามมาตรา สองหกสี่ เป็นการคุ้มครองเพื่อให้ทรัพยสินและประโยชน์อย่างใดที่พิพาทกันในคดีการคุ้มครองจนกว่าศาลจะได้มีคำพิพากษานั้น คดีฟ้องถอนอำนาจปกครองเด็กโจทก์ให้จำเลยส่งเด็กให้โจทก์ในระหว่างพิจารณาได้ กรณีที่โจทก์ฟ้องบังคับให้จำเลยชำระหนี้เป็นเงิน ถือว่าไม่เป็นการพิพาทกันด้วยทรัพย์สินสิทธิประโยชน์ในคดีดังนั้นโจทก์จะขอให้จำเลยนำทรัพย์สินหรือเงินมาวางต่อศาลตามมาตรา สองหกสี่ ไม่ได้ มาตรา สองหกสี่ วรรคสอง ให้นำผลคำสั่งคุ้มครองประโยชน์ของคู่ความในระหว่างพิจารณาคดีระยะเพียงใดนั้น ให้นำมาตรา สองหกศูนย์ มาบังคับใช้ อย่างไรก็ตามคู่ความอาจตกลงกันให้คำสั่งคุ้มครองประโยชน์มีผลจนคดีถึงที่สุดก็ได้ จบการนำเสนอขอบคุณครับ